มาซื้อของของเกม Hay Day กันนะคะ ซื้อของจากบ้านคนรวยๆนะคะ หรือคนถึงกำหนดเลเวล 100 นะคะ เราก็จะไปซื้อของกันค่ะ มาแล้ว จากคลิปก่อนนะคะ เราสาธิตการเป็นภารกิจนะคะ ที่ทุกคนต้องทำอย่างแรกนี่ เราก็จะเข้าไปซื้อของเขานะคะเพราะเราเก็บเงินได้เยอะแล้ว ซื้ออะไรไปดี ซื้อผลไม้ไปแล้วกัน เพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องการว้าย ลืมซื้อขวาน ดูบ้านเขาสิ รวยเวอร์ เดี๋ยวเราก็จะไป บ้านไหนนะ แล้วก็อันนี้ได้หรือยัง แล้วเรามา ย่างอะไรพวกนี้กันนะคะ ไม่ได้ มีข้าวหนึ่งอะ ข้าวโพด หนึ่ง ถั่วหนึ่ง ใส่ลงไป สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เราแค่มาให้ดูการซื้อของนะคะ